เอาดิ สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำอะไร
วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้ว
วันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้เป็นวันคริสต์มาสอีฟนะคะ ก็เราจะมาทำคุกกี้กันค่ะ เพราะว่าเราออกไปไหนไม่ได้ โควิด
ออกได้แต่เราไม่อยากติด
ใช่ เราก็เลยไม่ออก
คุกกี้ไส้อะไร
อะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะเธอทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวมาดู
วัตถุดิบมีอะไรบ้างคะ
อันนี้เราจะใช้ตับประมาณหนึ่งกิโล แล้วก็ใช้เป็นแป้งอเนกประสงค์แต่จริงๆจะใช้เป็นแป้งโฮลวีตก็ได้แต่ว่าเราไปแวะมาดูแล้วมันไม่มีก็เลยใช้เป็นแป้งอเนกประสงค์ใช้ไข่ไก่สองฟอง แล้วก็ใช้นมนมจะเป็นนมเอ่อนมแพะก็ได้หรือว่านมผงของหมาก็ได้ แต่อันนี้เราหานมแพะไม่เจอเหมือนกัน ก็เลยใช้เป็นนมวัว แต่ว่าที่ปกติน้องหมากินนมวัวไม่ได้นะคะ แต่อันนี้มันเป็น lactose free กินได้นะคะท้องไม่อืดท้องไม่เสีย ใช้นมแล้วก็เออลูกแล้วก็อันนี้เราจะเพิ่มฟักทองไปด้วยเป็นเอ่อรสฟักทองตับนะคะ อันนี้เรา
สีเหมือน
สีเหมือนขี้ อันนี้เราเอาไปต้มแล้วก็บดเรียบร้อยแล้ว อันนี้เดี๋ยวรอกินได้เลย แล้วก็เราจะเอาตับมาบดก่อน ใช้ไม่เป็น
อันนี้ใช้ครั้งแรกเลย
ใช่ แกะมาแล้วก็ใช้ครั้งแรกเลย เราจะปั่น
โอเค
เอาก็เดี๋ยวอันนี้เราจะไปต้ม อันนี้ก็ต้มแต่ว่าเอาให้แบบพอสุกแต่ไม่ต้องสุกมาก กลางๆนิดหน่อยแล้วเราก็จะยกขึ้น ไปกรองออก อืม
มันดีมากเลยเนาะ
ช่วยนะ หนูช่วย ขอหนูช่วย
อยากกินจะแย่แล้ว
เชฟกัตว่าไงครับ เชฟกัตว่าไงครับเขาว่างั้น แล้วก็
แป้งหกร้อยกรัม
ใช่ เรามีเครื่องชั่งแต่เครื่องชั่งเรากดแท้ได้ ก็เลยใช้เป็นถ้วยแบบนี้ได้ ถ้าบ้านไหนไม่มีเครื่องชั่งก็ต้องใช้ถ้วยตวงเอา ถ้วยตวงก็ประมาณหกถ้วย แต่อันนี้เราใช้กี่กรัมนะหกร้อย
หกร้อย
แล้วตักไข่ไปก่อน ใช้ไข่สองฟอง
อ่ะฮะ อ่า
ไม่รู้อะ
ตีไข่ยังไง
แล้วก็ตีไข่ กัด ตีไข่ ขอตีไข่หน่อย ไข่นะ มันไม่เล่นด้วยแล้วมักไม่ใช่แล้วก็ตีไข่ แล้วก็ค่อยๆใส่แป้ง แต่จริงๆมันก็อาจจะใช้ที่ร่อนแป้งอะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็มีแต่เราขี้เกียจล้าง
ร่อนยังไง
แป้งลงไปแล้วก็ตี มันก็อาจจะจับตัวกันเป็นก้อนง่ายหน่อยเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ที่ร่อนแป้งแป้งมันก็เลยเป็นก้อน ก็จะใส่ส่วนผสมลงไปเพิ่ม ฟักทองที่เราทำไว้ เอ่ออันนี้ก็ไม่รู้ว่าใช้อัตราส่วนเท่าไหร่นะกะกะเอาเพราะว่าหมาบ้านเราตะกะน่าจะกินได้หมดทุกอย่าง แล้วก็ตับเขาบอกเขาบอกว่าอุ้ยร้อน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 เขาบอกว่าให้แบ่งไว้เป็นสองส่วนส่วนหนึ่งเอาไว้แต่งหน้า แล้วก็ใช้นม นมเท่าไหร่วะ สามร้อย นี้สองร้อยห้าสิบ นมสามร้อยกินได้หรือเปล่านะ
แล้วก็คนเหมือนเดิม
อยากให้เห็นในนี้มากเลย
ทำไมอ่ะ
อ่ะลองลองดูอยากให้เห็นในนี้มากเลย เหมือนขี้ปะ ขี้ละเอียดอ่ะ
จริงเหมือนเมื่อเช้าเลย
จะอ้วก นี่เราทำเอง ปลอดภัยกับหมา แต่ไม่ปลอดภัยกับคน
อันตราย
อ่ะ
หนีไป
เนื่องจากสูตรแรกไม่สำเร็จทีนี้เราก็เลยเปลี่ยนสูตรเพราะว่ามันเหนียวเกินไปมากๆเราก็เลยเปลี่ยนสูตรมาเป็นสติ๊กของหมาแทน รอชม
อันนี้ใส่อะไรบ้างคะ
ฮะใส่นมลงไปเพิ่ม มันใหญ่ไป แต่คนนู้นน่ะอยากกินแล้วนะไม่ไหวแล้วมันหอมใช่ไหมลูก
มาแล้วน้อง มันดีใช่ไหมครับลูก
มันหอมอยู่นะ
หอม มันหอมนะ
ชิมให้หน่อย ชิมให้ดูหน่อย
มันจริงเหรอ
เออดูแองกัสแองกัสยังอยากกินเลยเนี่ย
มันเป็นตอบอ่ะ
หอม เออน่า กินดูก่อนเนี่ยเราจะได้รู้ว่าแบบว่าคนกินได้หมาก็กินได้
น้อง
ไม่ใช่ ไม่เอา กินก่อน อร่อยไหม
ไม่แย่นะ
กินได้
มันเป็นกลิ่นแบบว่า
กิน
ฟักทองปะแบบ
อืม
แบบตับอะไรอย่างเงี้ย
ก็มันมีฟักทองกระตับแล้วก็นมไหม แองกัสกินปะดูดิ
เอิ่มเอิ่มเอิ่มเอาไป อร่อยหรือเปล่าเอาไหมเอาไหมเอาไหม
หาย หาย อุ้ยอยากกิน
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ให้น้องนั่งไหม
นั่งลงกัดนั่งลงก่อนกัดนั่งลงนั่งลงนั่งลงครับ
เอาไหม
เอาไหมเอาไหมเอาเปล่าเอาเอาก่อนเอา
ให้มือให้มือ
ขอมือขอมือ อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งข้างโน้นข้างโน้น ใช่ไหม
<laughs> ไหนกาฉลองอะไรเนี่ยฮะ
เหนื่อยมากเลยค่ะ
กาฉลองอะไรครับ
ฉลองวันคริสต์มาสค่ะ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
ดินดินดิน
เจ็บ กัด
รักรักรัก
โอ้ มามาเดี๋ยวเราป้อนนะ เธอช่วยนั่งดีๆกับเราได้ไหมครับ
เอามอง
เอาปะเอาปะ อ้าวโอ๊ยนิ้วนิ้วนิ้ว
นมด้วย
กินให้มันหล่อๆหน่อยดิลูก
รอแล้ว
อ้ายอึบ
นมหนูด้วย ก็จะกินไวน์
ไอ้กินนมอ่ะกินนม
ไม่กินนมกินไวน์
เอาไหน เอาไวน์เหรอ กินเปล่า ไม่
อืม
เฮ้ยเดี๋ยว
เออจิบจิบนมแล้วก็จิบ
อ่ะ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  อ่ะเดี๋ยวกินขนมบ้าง
เออกินนมด้วยกินนมด้วย
กินขนมบ้างครับ
อร่อยไหมครับ
อ่ะให้ทั้งชิ้นเลยอ่ะ
ดูหน้า เอานะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ค่อยๆกินเดี๋ยวไม่หล่อแองกัส ค่อยๆกินก่อน
อืมอืมอืมเคี้ยวดีๆนะลูก
โหหมดหล่อกันพอดีเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ตะกะไง
โอ้โหอร่อยมากเลยใช่ไหม ใช่ไหม
เอ้ย
อุ้ย หล่นแล้ว
เอาอันใหม่เอาอันใหม่
อ่ะอ่ะ นี่อาเกียนนี้ก่อนเดี๋ยวเอาหน่อยให้ <laughs>
<laughs> อร่อยมาก เป็นไง
พอแล้วเนาะอิ่มแล้วเหอะเนาะ
อ่ะนมมีคำนมมีคำ
นมอีกคำนึง
นมมีคำนมมีคำ
อ่ะนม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 อ่ะดื่มนมครับ
ดื่มนมหน่อย
เอาเปล่า
ไม่เอานมใช่ไหม เอานี่
อ่ะขนมเหรอ
โอ้ยดูตาดูตา หยำหยำหยำ
อ่ะอ่ะอ่ะ
หยำหยำหยำเนาะหยำหยำไหน ใหญ่ หยำอ่ะ
ร้อนมากค่ะ
บายบายยังกัดบายบายก่อนเร็ว บายบายกัดบายบายเร็ว
บ๊ายบา ยว้ายล่วงอีกแล้วบ๊ายบาย
หมายร่วง บายบา ย